ยูฮูสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกันอีกแล้วนะคะกับเกม Snake Rivals ซึ่งซานตาคลอสก็ยังอยู่กับเรานะคะ วันคริสต์มาสก็เพิ่งผ่านไปนี่เองนะคะ โอเค เราก็เอาแม่เหล็กไปด้วยทุกครั้งนะคะ พี่จุ๋มต้องขอสวัสดีและกราบขอบพระคุณสำหรับท่านที่ Subscribe เรานะคะ ยังมี100 Subscribe อยู่นะคะตอนนี้ ยังไม่เคลื่อนย้ายไปไหนนะ โอ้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 ลูกแก้วลูกแก้วลูกแก้วเอาห่วงไว้ไม่ให้ใคร ฟับ มาเล่นเกมงูทีไรก็สนุกสนานเบิกบานเช่นเคยนะคะ เพราะว่าเราปิ้งโอ้โห นึกว่าเขาจะตายเรากลับตายซะเอง มุมมองนะคะ มุมมองที่ยังอ่อนหัดนะคะ ไปเลยพี่จุ๋ม let's go เราก็ไม่ลืมนะคะ ที่จะเอาแม่เหล็กไปด้วย แต่ว่าเอาตายซะแล้ว <laughs> โอ้เราต้องขอออกจากถาดดำนี่แล้วกันนะ เพราะว่าตาลายเหลือเกินพอเอาแม่เหล็กไปแล้วมันชอบมีลูกแก้วมาให้เราเนี่ย เอาไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ นี่ ขาโจขาโจขาโจค่ะ ขาโจขาโจขาปาดสายปาดค่ะสายปาดสายปาดค่ะสายปาดค่ะ นี่อาจารย์ตายจริงๆเฮ้ยแกเก่งว่ะมาริโอ เดี๋ยวเจอมาริโอหน่อยดีไหมอีกรอบไหมมาริโอมามาริโอเอาจริงอ่ะโอ้ อันนี้ก็เอาจริงนะนี่ ตายจริงเลยพี่จุ๋ม โอ้ เกมนี้สงสัยเราจะน่วมนะเนี่ย ต้องเอาแม่เหล็กไปด้วยละแน่พอมีแม่เหล็กปั๊บ แกจะมีลูกแก้วมาแสดงต่อหน้าฉันทันทีเลยนะเนี่ย เอาไปเลยทั้งคู่ใช่มาริโอไหมเนี่ยตัวเนี้ยอ๋อ question mark ไม่ใช่จ้ะฮ่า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 ใครยิงใครแล้วเนี่ย อ้าวรู้สึกว่าจะมีอาการแห้งหน้าดูเลยนะเนี่ยอ๊อฟเฮ้ยโอ้ยพี่จุ๋มแบบมือ error มาก เอาแม่เหล็ก double ไปแล้วกัน แต่ว่าตอร์ปิโดเราก็มีเยอะนะ ใหญ่ขึ้นมาในบัตรดล อ้าวแต่อุ้ยอุตส่าห์เอาแม่เหล็กดูดมา ตอร์ปิโดไปแล้วกันนี่ อ้าวยังไม่ทันจะเกิดก็ตายซะแล้วแกโหดร้ายไปไหมอีตานี่แล้วเนี่ยอีคนจีนเนี่ย ภาษาจีนเนี่ย จะเหลือไหมล่ะเราก็ต้องแบบฟรืบฟ้าบ้างละจ้า มีอีกไหมคะมีอีกไหมคะ อ้าวสวยแล้วพี่จุ๋ม ไม่สวยแล้วเราได้กินนะจ้า โอ้โหหม่ำคนเดียวด้วยฟรืดอร่อยมากค่ะ เก็บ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  อ้าว <laughs> ขึ้นมาแล้วที่800นะจ๊ะ ปิ้ง ไปดีกว่าพูดน้อยไปดีกว่า แวบนี่ใหญ่ขึ้นมาแล้วจ้า 1,000แล้วค่ะพี่จุ๋ม 1,000แล้วค่ะ มันก็มีแววอยู่นะ มีแววจะชน โอ้โหโหดร้ายมากโหดร้ายมากที่ยิงเรา เหลือ800เลยจาก 1,000 เออตายจริงๆพี่จุ๋มอุ้ยไม่น่าไปสู้กับเขาเลย คือพี่จุ๋มน่ะไม่กล้าเร่งไม่กล้าสปีดไงกลัวคะแนนหดที่ไหนได้ตายเลยสมควรไหมล่ะ กระจุยกระจุย เอา โอ้ error ด้วยอะ มีแบบ error ด้วย อีกรอบหนึ่งแล้วกัน อีกรอบหนึ่งนะคะ แก้ตัวใหม่ เอาตอร์ปิโดไป จัดไปค่ะ ตัวนี้ตัวใหญ่มาก 1,000 แล้วนะคะตอนนี้ เนื่องจากมีสมาธิมากเลย เพราะว่าเล่นแบบ ไม่งั้นเดี๋ยวตายเร็ว เย่ 1,500 แล้วจ้า เย้ ได้แม่เหล็กค่ะ ตอนนี้เราไม่สนใจใครแล้ว รารุวิเราก็ขึ้นมาที่ 4,500 แล้วนะคะตอนนี้ โอ้โฮ สนุกสนานมากพี่จุ๋ม ตื่นเต้นแบบ ไม่กล้าเมาส์อะไรเลยอะ อื้อฮือ มีโอกาสตายมากเลยพี่จุ๋ม โอ้ย แย่งลูกแก้ว ปึ๊บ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 ฟับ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  อืม ไปเลยค่ะพี่จุ๋มไปแล้ววิ่งอันดับ3แล้วจ้า
ค้ามาแล้ว
ค่ะค่ะ โอ้โห
ไปให้พี่ต้อมเล่นต่อ
<laughs> เฮ้ย
เอาไปลูกค้ามาแล้วพอแค่นั้นแหละพอ
ตกใจหมด ค่ะค่ะค่ะ อือหือ ตอนนี้นะคะต้มหมดเวลาแล้วนะคะพี่จุ๋มต้องขอเวลาไปทำงานก่อนนะคะตอนนี้ จูกูจูกู เราได้อันดับ2 9,000แล้วนะคะ 9,400 ฟับนี่ <laughs> ต้องขอตัวไปก่อนนะแต่ไม่รู้จะตายยังไงดี โอเค โอเคโอ้ชุมนุมชุมนุมมากชุมนุมมากชุมนุมมาก <laughs> Yes โอเค ต้องขอบ๊ายบายไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย